สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าได้กิ่งอโกนิมามานะคะ นี่ค่ะ กิ่งอโกนิมามา น่าจะเป็นอัญมณีแดงหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะคะ บอสเอามาฝากค่ะ ตามสัญญานะคะ ลูกน้องขอไว้บอสก็เอามาฝากนะคะ บอสบอกว่าไม่มีคนดูแลให้ก็เลยสีเขาก็เลยเป็นแบบนี้ แม่ดอลล่าก็จะเอามาขยายพันธุ์ต่อนะคะ จะใช้วิธีการชำน้ำนะคะ เหมือนกับอโกลนีมาช้างแดงที่แม่ดอลล่าเคยทำกระถางนี้ก็คือเป็นกระถางที่แม่ดอลล่าชำน้ำและรากเขาเดินนะคะ แล้วก็เลยเอามาลงกระถางไว้อันนี้คือแม่ดอลล่าชำน้ำไว้นะคะชำน้ำไว้เพิ่ม รากเขาเดินแล้วเห็นไหมคะ ประมาณ2 อาทิตย์นะคะอโกลนีมาช้างแดง เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะเอามาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ รากเขาเดินแล้ว แม่ดอลล่าก็จะเอา2 กิ่งนี้นะคะ มาปลูกลงกระถางไว้ นี่ค่ะโกลนีมานะคะ นี่รากเดินแล้วนะคะ แม่ดอลล่าชำน้ำไว้ประมาณ2 อาทิตย์ ก็เตรียมกระถางเตรียมดินมาแล้ว วันนี้ก็จะปลูกอโกลนีมาช้างแดงนะคะ ลงกระถาง นี่ค่ะ กระถางที่จะลงโรยหน้าด้วยขุยมะพร้าวนะคะ เอ้ยกากมะพร้าวนะคะ โรยหน้าด้วยกากมะพร้าว ข้างล่างก็จะเป็นแกลบดำนะคะ มาปลูกกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เราก็ ขุดหลุมลงไปนะคะ พอประมาณดูลักษณะ ลำต้นของเขานะคะว่า เขาโค้งงอไปยังไงเราก็วางตามลักษณะลำต้นเขาเลยนะคะ เอารากลงข้างล่าง นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็กลบดิน เบาๆค่ะ นะคะ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ รากเขานะคะ เห็นไหมคะ ก็จะวาง อย่างนี้นะคะ วางตามลักษณะกิ่งของเขานะคะ ว่าเขาโค้งไปทางไหนเราก็วางให้ได้องศา นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็กลบดิน กลบด้วยกากมะพร้าวนะคะ อโกลนีมาจะเป็นไม้ที่ชอบชื้นนะคะ แต่ว่าดินเขาจะต้องไม่แฉะนะคะ ให้เขาชื้นแต่ดินไม่แฉะ เป็นพืชที่ชอบน้ำนะคะ แล้วก็วางไว้ใน ที่ แดดรำไรนะคะ สามารถที่จะวางไว้ตัวอาคารได้ แล้วก็วางในมุมที่แสงแดดส่องถึงบ้างนะคะ เป็นบางครั้งนะคะ เรียบร้อยค่ะ กระถางนี้แม่ดาล่าปลูกอโกลนีมาช้างแดงที่ชำน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แม่ดาล่าก็จะเอา กระถางนี้ไปอนุบาลที่ ภายในตัวอาคารก่อนนะคะ ต่อไปแม่ดอลล่าก็จะพาเพื่อนๆมา ชำกิ่งอโกลนีมานะคะ โดยการชำน้ำ เริ่มจากอโกลนีมาช้างแดงนะคะ นี่ค่ะแม่ดอลล่าก็ได้กิ่งมาแล้ว คือ เราจะขยายพันธุ์ได้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็พอได้ต้นแม่แล้วก็ไม่ต้องซื้อใหม่ เราก็ขยายพันธุ์ต้นเดิมของเรานี้ต่อไป นะคะ ก็โดยใช้ นี่ค่ะฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำนี่ค่ะ มาล็อกกิ่ง นะคะ ล็อกกิ่งให้แน่นเลยทำสองกิ่งเลยนะคะ ล็อกอย่างนี้เลย ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็หาแก้วกาแฟ อย่างนี้นะคะ ที่เราไปซื้อกาแฟมาแล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ ปิดฝาแก้วกาแฟเรานะคะ อาจจะใช้กรรไกรเปิดให้รูใหญ่ขึ้นนะคะ รูของแก้วนะคะ แล้วเราก็ จุ่ม กิ่งอโกลนีมาลงไปนะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้คือหลวมไปเราพันเพิ่มอีกรอบหนึ่งนะคะ หน้าพันเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะให้กิ่งเขาแน่นแล้วก็เหมือนกับไม่ให้อากาศเข้ามากเกินไปเป็นการควบแน่นกิ่งด้วยค่ะทำให้รากเขางอกเร็วนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ยัดลงไปเลยฝาให้แน่นนะคะ นี่ ก็จะได้กิ่งอโกลนีมาชำน้ำไว้นะคะ ประมาณ2อาทิตย์รากเขาก็จะเดินนะคะ ก็สังเกตระดับน้ำนะคะ ถ้าน้ำเขายุบลงเราก็เปิดฝาเติมได้ แล้วก็ แก้วนี้เราก็ไปวางไว้ในตัวอาคารนะคะ นี่ค่ะ กิ่งเขาไม่โยกเลยค่ะ อากาศก็เข้าน้อยเหมือนเป็นการควบแน่นแล้วรากเขาก็จะออกได้เร็วนะคะ เสร็จไปแล้ว1แก้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอโกลนีมาแบบนี้นะคะ น่าจะอัญมณีแดงหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่สุขสมใจปองนะคะ หรือใช่ เพราะว่าต้นไม้ต้นนี้น่าจะเป็นท่านประธานปลูกไว้ที่โรงแรมนะคะ ท่านจะชอบ ต้นไม้ที่ สีแดงนะคะ สีมงคลที่เหมาะกับท่านนะคะ ตอนนี้ท่านก็ไม่อยู่แล้วค่ะ เป็น ทายาทนะคะ ดูแล แทนท่าน นี่ค่ะ แล้วก็ คือรากเขาจะออกตามนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ที่จริงเราสามารถที่จะหักอย่างเงี้ยนะคะ เด็ด หรือว่าตัด ข้อปล้องอย่างเงี้ย ไปชำลงวัสดุเพาะก็ได้นะคะ เขาก็จะได้ แตกหน่อออกมา แตกหน่อออกมานะคะ แต่แม่ดอลล่าก็ จะชำน้ำนะคะ ไม่เด็ดเขาหรอกค่ะนะคะ ก็ใช้วิธีการเดิมค่ะ ตัดนะคะ ตัดฟองน้ำเนี่ยค่ะ ฟองน้ำซื้อมาแผ่นละ5บาทนะคะ นี่ค่ะ เป็นชิ้นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะล็อกก่อน ล็อกกิ่งลองดูว่า จะโอเคไหม ที่จริงใช้2แก้วก็ได้นะคะ กิ่งละแก้ว แต่แม่ดอลล่าจะทำให้เขาคู่กันนะคะ ก็ใช้ฟองน้ำนี่ล็อกกิ่งนะคะ จับอย่างนี้ หมุนอย่างนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวลองดูนะคะ แก้วกาแฟเราก็เตรียมไว้แล้ว เติมน้ำเรียบร้อยค่ะ เราก็ เอาลงไป นี่ค่ะ ถ้าแน่นแล้วเราก็ไม่ต้องพันเพิ่มนะคะ อันนี้แน่นแล้วนะคะ นี่เนี่ยไม่โยกแล้ว ก็เป็นการ ชำกิ่งอโกนิมานะคะ ง่ายๆ แล้วก็ได้ผลดีมากเลยค่ะ นะคะ อีกประมาณ2อาทิตย์ เขาก็จะออกรากแล้วค่ะ รากเขาจะออกแบบเต็มเลย เราก็เตรียมกระถางแล้วก็ปลูกอโกนิมาได้เลยนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ ไม่ต้องกลัวว่า กิ่งเขาจะเน่านะคะ ไม่เน่าค่ะ แม่ดอลล่าชำหลายครั้งแล้วไม่เน่า แล้วก็ได้ผลดี เวลาเราลงกระถางก็จะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ ก็คือเขาก็จะสวยเลยนะคะ แม่ดอลล่าไม่แน่ใจในพันธุ์นี้นะคะ จะเป็นอัญมณีแดงหรือว่าสุขสมใจปอง เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ หรือว่าเพื่อนๆรู้ว่า กิ่งที่แม่ดอลล่าได้มานี่เป็นอโกรนีมาสายพันธุ์ไหนก็เม้นมาบอกด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ ง่ายๆ แต่ว่าได้ผลนะคะ เรามีกิ่งอโกนิมาแล้ว เราไม่ต้องซื้อเพิ่ม เราสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ต่อไปเรื่อยๆ โดยวิธีการชำน้ำนะคะ เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชำกิ่งอโกรนีมาช้างแดง แล้วก็ อัญมณีแดงนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ รับรองเลยค่ะ ได้ผลค่ะ แล้วเพื่อนๆก็จะมีอโกรนีมาเพิ่มมาอีกหลายๆกระถางเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ